แฟนพันธุ์แท้อาเฉินดูไว้ เริ่มอาเฉินกลัวอะไรมากที่สุดในชีวิต
กลัวการอยู่คนเดียวครับ
ผิดค่ะ กลัวเธอไม่รัก วลีเด็ดที่อาเฉินดูไว้ชอบพูดกับสาวบ่อยที่สุดคืออะไร
กอดกูครับ
ผิดค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแต่สุดท้ายบิดค่ะ ใครในดูไว้คือน้องรักของอาเฉินที่ทำอะไรก็ไม่โดนด่า
โทนี่ครับ
ผิดค่ะ คุณโจนาธาน ใครในดูไว้ชอบลับหลังอาเฉินมากที่สุด
ทั้งแก๊งเลยครับ
ผิดค่ะ คุณบุญเรือง
เฮ้ย
เพลงโปรดของอาเฉินคืออะไร ลองให้ฟังหนึ่งท่อน
ไอ้ฮู้ดีว่าอายมีค่าแค่ผัวสำรองอะครับ
ถูกต้องค่ะ
อุ้ย
เวลาอาเฉินคอไฟเสร็จผลที่ตามมาคือ
เสียงแหบครับ
ผิดค่ะ คอแตก ถ้าเปรียบอาเฉินเป็นของใช้อาเฉินจะเป็นอะไร
ทิชชู่แห้งครับ
ผิดค่ะ เป็น power bank เพราะเป็นสำรองค่ะวลีเด็ดที่อาเฉินชอบพูดในวอลบ่อยสุด
พูดว่าชอนโก้มาฆ่าโจลงมาฆ่า
ผิดค่ะ ด้วยลง เวลาอาเฉินเอาไม้ลงไปซ้ำแก๊งฝั่งตรงข้ามใช้เวลากี่วินาที
ประมาณ1 นาทีครึ่งครับ
ผิดค่ะ1 วิค่ะ พอลงไปปุ๊บก็เอาหัวหม่งไม้เขาปั๊บใครในดูไว้ที่ช่วยเหลือเคสอาเฉินได้เยอะที่สุด
โทนี่ครับ
ผิดค่ะ แวนโนติก้า
ครับผม
ในคลิปหน้าอยากให้เป็นแฟนพันธุ์แท้ใครอีก คอมเมนต์มาเลยนะ